เทคโนโลยีมันสามารถทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นมาได้ มันทำให้ประโยคนี้เป็นจริงก็คือใครๆก็จุดๆๆใครๆก็บินได้ ใครๆก็ทำน้ำแข็งกินเองที่บ้านได้ วันนี้ใครๆก็ต้มเบียร์ที่บ้านได้ ใครๆก็สามารถส่งเงินข้ามประเทศได้ ใครก็สามารถจะไลฟ์ได้อะไรเงี้ย ก็เลยขึ้นป้ายว่ารับบิตคอยน์ดีใจกันใหญ่เลยอะไรเงี้ย ก็มาสแกนจ่าย วันนี้มันมานั่งร้องไห้ พี่ผมไม่ได้จ่ายด้วยบิตคอยน์เลยแก้วละ30,000เลย จริงๆไม่ใช่ต้มเบียร์เพื่อแก้เหงา โดนจับบ้างอะไรบ้างก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยยุติธรรม ก็เลยอยากลุกขึ้นมาต่อสู้ว่าต้มเบียร์เปลี่ยนประเทศ ไม่ใช่ว่าเราจะมองกันทั้งประเทศ แต่การทำเบียร์มันทำให้คนทำมันรู้สึกว่าเอ้ยเราก็มีค่าเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถจะสร้างผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น แล้วก็มีคนรักเราชอบเราให้คุณค่าเรา แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นอีก เราก็ตระหนักรู้ว่าเฮ้ยอำนาจอยู่ในมือฉัน สิ่งที่พี่ชิตสนใจมากกว่านั้นคือยังมีอะไรอีกบ้างที่เราจะพึ่งพาตัวเอง พี่ว่าคำถามที่2คำถามที่3ต่างหากที่พี่ชิตสนใจมากๆ แล้วก็พร้อมที่จะทำให้ดูแล้วก็เสียสละเพื่อให้พวกเราได้ตั้งคำถาม เพราะเมื่อเกิด what else ขึ้นมาเสร็จปั๊บนั่นแสดงว่าเรากำลังจะเอาอำนาจกลับมาอยู่ในมือเรา ปัญหาที่เราประสบอยู่ทุกวันนี้เรามักจะเอาซอร์สความรับผิดชอบของเราไปอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่ง เราก็คาดหวังว่าจะมีใครสักคนเป็นนายกเป็นอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยปลดทุกข์ปลดโศก ซึ่งพิชิตก็อยู่มา 52 ปีไม่มี <laughs> หนทางเดียวมีโอกาสเป็นไปได้ก็คือจงเอาความรับผิดชอบต่อตัวเองกลับคืนมา แล้วก็ดูแลตัวเอง เมื่อทุกคนดูแลตัวเองเสร็จปั๊บเนี่ยเชื่อว่าสิ่งที่เราอยากจะเปลี่ยนเนี่ยมันก็เป็นไปได้ ขณะเดียวกันมันก็จะลดอำนาจลดความกลางของคนที่อยู่ตรงกลางที่มันคิดว่ามันคิดดีคิดเพื่อเรา แต่จริงๆบางครั้งมันก็เอาเปรียบเรามากเกินไป เทคโนโลยีมันสามารถทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นมาได้ มันทำให้ประโยคนี้เป็นจริงก็คือใครๆก็จุดๆๆใครๆก็บินได้ ใครๆก็ทำน้ำแข็งกินเองที่บ้านได้ วันนี้ใครๆก็ต้มเบียร์ที่บ้านได้ ใครๆก็สามารถจะส่งเงินข้ามประเทศได้ ใครก็สามารถจะไลฟ์ได้อะไรเงี้ย ไอเดียแบบเนี้ยมันคงฝันและจินตนาการไว้ตั้งแต่100-200 ปีที่แล้วอะแต่ มันยังทำไม่ได้จนกว่าความเป็นไปได้เชิงเทคนิคจนกว่าวิศวกรรมมันจะก้าวหน้าเทคโนโลยีมันจะก้าวหน้าเป้าหมายของเทคโนโลยีจริงๆคือมันทำให้บางกิจกรรมที่เคยอยู่ในกลุ่มคนเล็กๆที่ทำได้แล้วมันจะไม่หยุดแค่นี้โลกถูกขับเคลื่อนถูกพัฒนาไปข้างหน้าเข้ามา liberate ให้พวกเราสามารถจะทำหลายสิ่งหลายอย่างได้ที่ตอนนี้เขาจะเก็บไว้เฉพาะคนรวยอะไรเงี้ย เราคาดหวังโมเดล top down เนาะยาก เพราะมันจะเปลี่ยนประเทศนี้คงเปลี่ยนไปตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยก็ยังเหลืออีกวิธีหนึ่งที่เรายังไม่เคยลองก็คือ bottom up แต่ว่ามันต้องใช้เวลา แต่อย่างน้อยไม่ใช่ว่าตื่นมาทุกเช้ามันก็ยังมีความหวังทุกวันว่ามันจะเปลี่ยนเพราะตัวเราเปลี่ยนละเพื่อนรอบข้างเราเปลี่ยนอย่างน้อยมันก็จะมี feedback ที่เป็นบวกแล้วนี่ก็ผ่านมา10กว่าปีแล้วพิชิตมีลูกศิษย์ 5,000 คนแล้วก็มันก็ไปสอนคนอื่นต่อวันนี้มีคนต้มเบียร์ประมาณเกือบแสนคนทั่วประเทศอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็ตระหนักรู้แล้วถามว่า what else เนี่ยเราไปถึงไหนกันแล้วพิชิตก็ยังไม่สามารถจะทราบได้ พอเจอ Bitcoin concept ในเรื่องของ Fixed Supply ในเรื่องของไม่มีใครมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดความปลอดภัยในรูปแบบของกระจายศูนย์ไม่มีใครเป็นเจ้าของทุกคนร่วมกันเป็นเจ้าของมันคือ money for the people by the people มัน Amazing มากมันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอแต่มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือขุดเอาพี่ชิตก็เลยซื้อตัวขุดบิตคอยเป็นแบบทำร้ายแล้วก็เอามาขุดไป join pool เข้าไปแล้วอยู่ดีได้บิตคอยเข้า wallet ด้วยอะไรเงี้ยตื่นเต้นใหญ่เลยได้เห็นตัวเลขที่มันวิ่งอยู่ใน wallet อะไรเงี้ยก็เลยรวบรวมเงินไปซื้อเครื่องที่ใหญ่ขึ้นช่วงแรกก็บิตคอยได้มาจากการขุดอะไรเงี้ยต่อมาก็ช่วงนั้นน่าจะมีน้องๆเอาคอมพิวเตอร์บ้างเอา graphic card บ้างไปขุดบิตคอยก็อยากใช้อะอยากใช้จ่ายก็เลยขึ้นป้ายว่ารับบิตคอยดีใจกันใหญ่เลยอะไรเงี้ยก็มาสแกนจ่ายวันนี้มันมานั่งร้องไห้พี่ผมไม่ได้จ่ายด้วยบิตคอยเลยแก้วละ 30,000 เลย <laughs> น่าจะมีพวก Search Engine เห็นว่ารับบิตคอยด้วยก็เลยมีคนเอาชื่อร้านเราไปใส่ในแผนที่โลกว่านี่คือที่ที่รับบิตคอย